สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้มาพ้อพี่น้องแต่เช้า มาพ้อกันอยู่หน้าเฮียนน้อยแต่เช้า มาเจียกบพี่น้อง มาหาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เบิ่งเขางาม มาเจียกบนำให้อาหารกบยามมื้อเช้า ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ลำไยกำลังเป็นหน่วยน้อยพี่น้อง เป็นหน่วยน้อย ลำไยลำไยเดือนกันยา มันก็เป็นแต่ หลายเดือนแล้วล่ะมันบ่ทันใหญ่ มันคือใหญ่ซ่าแต่บุนี่พี่น้องลำไย ใหญ่ซ่าซ่าเป็นหน่วยอยู่นี่บ่แม่นสามเดือนแล้วบ่ มันจะได้หน่วยซ้ำนี่ หรือว่ามันเป็นฤดูฤดูนี่มันหน่วยมันใหญ่ซ่าบ่หรือจั่งใด โอ้อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ หญ้าเขียวปึดเลย บ่มีเวลามาตัดมาถาง เตรียมหัวอาหารให้กบก่อน ต้องแช่ก่อนเด้พี่น้อง หัวอาหารกบต้องแช่น้ำก่อน แช่น้ำให้มันตึงให้เม็ดมันตึงขึ้นก่อน จั่งกินบ่เปลือง หาขันแช่กัน ขันขันกับหัว โอ้ขันกับหัวจากๆอยู่ เอาหัวก็เอา เทลงไปเลย แช่น้ำมันจะคู่เม็ดมันตึง ประมาณจักสองสามนาทีก็ยังดี ให้เม็ดมันตึงขึ้น ยังเอาไปให้กบกิน คันบ่แช่น้ำคันเอาไปให้เลยนี่ กบมันสิกินหลายเม็ดแล้วมันสิไปตึงในท้องกบกบมันสิ อืดท้อง มันบ่ดีมันสิไปอืดในท้องกบมันบ่ดี ต้องให้มันอืดอยู่ข้างนอกก่อนพี่น้อง การให้อาหารกบ ต้องแช่อยู่ข้างนอกซะก่อน ให้เม็ดมันอืดตึงขึ้นข้างนอกนี่แหละ เวลากินมันจังบ่กินหลายเม็ดเกินไป <coughs> ว่าไงเด็กๆหิวหรือยัง นั่งถ่าสาบลาบอยู่ <coughs> เด็กๆเอ้ย เปิดคอกก่อน อืม หอย อันนี้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่จนต้องโยนขึ้น บ่ให้อยู่ในนี่เดี๋ยวมันสิ รังแกกันกับหอยปัง เพราะว่าอยู่ในนี่ปล่อยหอยปังไว้หลาย มันเห็นหอยเชอรี่ต้องโยนขึ้น โยนหนี อืม อ้าวเด็กๆ เด็กๆแอบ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 โอ้ยหิวหิวหิว โอ้ย โอ้ยหิวจังเลย โอ้ยหิวหิวหิว แอบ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  แอบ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  แอบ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 หวานลงข้างนอกน้ำ อาหารเอาไว้ทั้งโฟมน้ำ อาหารลงข้างนอกน้ำ แอบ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  วางวานลงนอกโฟม วานลงในป่าพักปอดเลย แอบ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  หิวจังเลย หัวอาหารค้างอยู่ใบผัก ไผ่ผักนี่ก็ต้องเคลียร์ลงเคลียร์ลงให้มันได้กิน เด็กๆคิดถึงจังเลยอย่าแย่งกันนะกินด้วยกันอย่าแย่งกันโอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้บักใหญ่เลย โอ้ตัวนี้บักเอฟเลยใหญ่กว่าหมู่ กินหยังคือใหญ่กว่าหมู่นี่หึ ว่ามันกินน่องบ่นี่ อยู่ในท้องนี่ สงสัยละเด้อเพิ่นนี่ โอ้ยอย่ากินน่องเด้อลูก ใหญ่กว่าหมู่ นี่กินหัวอาหารนี่ ท้องใหญ่ๆนี่สงสัยเด้อนี่ผิดสังเกตแล้วนี่ นี่เป็นโคโลอยู่ในท้องนี่สงสัยแล้วนี่ อย่ารังแกน้องเด้อลูกนี่กินอาหารนี่ อ่าคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย ถึงจังเลยคิดถึงจังเลยอ่ากินอาหาร อ่าเดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านแล้ว ปิดคอกก่อนบ้านนี่พี่น้อง อ่าปิดคอกเรียบร้อยแล้วพี่น้องกำลังกินกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอยู่ ผมก็สิกลับบ้านแล้วบ้านนี้ใส่น้องหอยเชอรี่นี่ นี่หอยเชอรี่เห็นอยู่ในสระต้องเก็บออก เดี๋ยวมันสิไปรังแกหอยปัง ให้มีแต่หอยปังอยู่ในสระ หอยเชอรี่นี่อันตรายเลยครับเพราะว่ามันมันกินไข่เขาดิ กินไข่คนอื่น แต่ไข่เจ้าของนี่เอาขึ้นไว้เทิง ต้นไม้ ไข่คนอื่นมันไปหาจกกินเด้ เพราะฉะนั้นเห็นนี่ต้องกำจัดออกหอยเชอรี่ บ่ให้มี เลี้ยงแต่หอยปังอยู่ในสระ สายแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ ก็ เข้าบ้าน แล้วบัดนี้พี่น้องสวยแล้ว เข้าบ้านหาเฮ็ดงานในบ้านแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้ล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อครับเด้ออย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ พ้อกันเท่านี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับ กำลังแรงเชียร์แรงใจที่ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันโดยดีมาตลอดคลิปหน้าค่อยพ้อกันอีก สำหรับคลิปนี้สำบายดีสุขสุขคน สวัสดีครับ